สวัสดีครับ FC ลุงพลป้าแตน FC ทั่วโลก พอดีลูกค้าโทรมาสั่งหมูมาตักหมูกันแล้วครับ FC นะพบกับช่องพรชัยหมูกระทะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้หน่อยนะครับนะสวัสดีอีกรอบนะครับ ตักหมูกันเลยครับ ชมกันพานะครับ FC เดี๋ยวขอตักหมูก่อน วันนี้ดูถ่าย MV ของเบานุกับเบามืด น้ำตาจะไหล น้ำตาไหลเสร็จก็มีฮา ปิงเกาะ คุณยูโร ร้องกันเสียงลั่น ทำได้ดีมากครับ MV รับรองได้ สนุกและฮาเฮ เนื้อเสียงหัวเราะเสียงน้ำตา นี่ครับเยอะมากครับ FC นะ เมื่อกี้ก็ ลูกค้ามารอไปเจ้านะครับ ไม่ได้ถ่ายคลิปลงคลิป พอดีลูกค้าเขารีบด้วยครับ ฝากเป็นกำลังใจด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดกระดิ่งให้ช่องพรชัยหมูกระทะด้วยนะครับ FC ลุงพลป้าแตน ขออนุญาตเอาผักก่อนนะครับ นี่ครับผัก FC ยังทำหน้าปกไม่เป็นเลยครับ FC ไม่รู้จะนี่แบบไหน ให้ YouTube ทำให้ครับ หน้าปก คลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้นะเสร็จแล้วครับ เดี๋ยวไปส่งให้ลูกค้าครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย